โดยดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียออกมาเตือนว่าการที่ผู้นำสหรัฐอนุมัติให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ได้รับโจมตีเป้าหมายซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งสำคัญ และแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลสหรัฐที่กำลังจะหมดวาระในอีก 2 เดือน ต้องการสุมไฟความขัดแย้งและยกระดับความรุนแรงค่ะ
Если такое решение действительно было сформулировано и доведено до киевского режима, то, конечно же, это качественно новый виток напряженности и качественно новая ситуация с точки зрения вовлеченности Соединенных Штатов. Ну, вы знаете, пока есть публикация в западных СМИ, но очевидно, что уходящая администрация в Вашингтоне намерена предпринять шаги, собственно, они об этом и говорили, с тем, чтобы продолжать подливать масло в огонь и продолжать провоцировать дальше нагнетание напряженности вокруг.
สอดคล้องกับแถลงการของกระทรวงต่างประเทศรัสเซียนะคะ ที่เตือนว่าจะมีการตอบโต้อย่างเหมาะสม แล้วก็จริงจัง ถ้ายูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐโจมตีดินแดนรัสเซีย เพราะจะเท่ากับว่าสหรัฐแล้วก็ชาติบริวารเข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงของรัสเซียแล้ว ซึ่งจนถึงตอนนี้ทั้งทำเนียบขาวและกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันเรื่องการตัดสินใจของไบเดนและยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะว่าผู้นำคนใหม่อย่างว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับแจ้งเรื่องนี้ก่อน หรือว่าเห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้ไหม แต่ว่าทรัมป์ก็ให้คำมั่นมาตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วนะคะว่าจะยุติสงครามรัสเซียยูเครนให้ได้โดยเร็ว ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเคยขีดเส้นแดงเอาไว้นะคะว่าสหรัฐและชาติตะวันตกจะต้องไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ไม่เช่นนั้นก็จะเจอการตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ในขณะที่อดีตทูตสหรัฐออกมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าความเคลื่อนไหวของไบเดนจะช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองให้ยูเครนหากกลับสู่โต๊ะเจรจา แต่ยังไม่เชื่อว่ารัสเซียจะตอบโต้สหรัฐกลับแบบตรงๆด้วยวิธีทางทหารค่ะ
I can imagine that there will be some kind of indirect response, and that could come in the form of cyber attacks, Disruption of our supply lines. I mean, there's lots of things that the Russians can do without actually attacking the United States directly.
มีแหล่งข่าวเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์สนะคะว่ายูเครนมีแผนที่จะทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลในเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติม จากข้อกังวลด้านความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน โดยปัจจุบันยูเครนได้รับระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีพิสัยไกลหรือว่าทักซิมจากสหรัฐ ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่สามารถยิงออกไปได้ไกลมากกว่า 300 กิโลเมตร และยากต่อการสกัดกั้นเพราะว่ามีความเร็วสูง นอกจากอทักซิมแล้วนะคะ ยูเครนยังมี Storm Shadow ค่ะ ขีปนาวุธร่อนของอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งมีพิสัยการยิงสูงสุดประมาณ 250 กิโลเมตร และที่ผ่านมาประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน พยายามที่จะร้องขอให้สหรัฐและชาติพันธมิตร อนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธเหล่านี้โจมตีเป้าหมายทางทหารในแผ่นดินรัสเซีย เพื่อสกัดการโจมตีทางอากาศจากฝั่งมอสโก แต่ว่าก็ถูกปฏิเสธมาโดยตลอด ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่การสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนดำเนินมาถึงวันที่ 1,000 แล้วนะคะในวันนี้ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่รัสเซียได้ยกระดับโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครน และระดมโจมตีเมืองท่าโอเดซาริมฝั่งทะเลดำทางตอนใต้ของยูเครนเป็นครั้งที่ 2 ในรอบหลายวัน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 10 คนและบาดเจ็บอีก 40 คนค่ะ